ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงไฮไลท์ของรายการนะคะ เราจะมาร่วมเฉลิมฉลอง ยอดจำหน่าย Yamaha MT-09 Y-AMT ในงาน Big Motor Sale 2024 ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา เพิ่งจบลงไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ และถือว่าการเปิดตัวรถใหม่ในงานครั้งนี้ Yamaha MT-09 Y-AMT ในงาน Big Motor Sale 2024 นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ Yamaha ปิดจ็อบยอดจองถล่มทลายในงาน Big Motor Sale 2024 ทางรายการขอร่วมเฉลิมฉลองยอดจำหน่าย Yamaha MT-09 Y-AMT พระเอกในงาน Big Motor Sale 2024 ในครั้งนี้เชียวละค่ะ กับยอดจำหน่ายรวม 612 คันด้วยกัน ปรบมือกันรัวๆเลยค่ะ ภายในงานปิดจ็อบยอดจองถล่มทลายในงานครั้งนี้ คุณกำพลพรสูงส่ง รองผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าบริการและอะไหล่ได้ร่วมเก็บภาพการเฉลิมฉลองความสำเร็จกับยอดจำหน่ายรวม 612 คันด้วยกัน คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าทั้งพนักงานของ Yamaha และผู้บริหารของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ในพื้นที่เขตกรุงเทพและปริมณฑลได้ร่วมเฉลิมฉลองกับยอดจำหน่ายรวม 612 คัน ในงานบางกอก International Grand Motor Sale 2024 หรือเรียกชื่องานสั้นๆว่างาน Big Motor Sale 2024 ได้จบลงไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และปีนี้ Yamaha ก็ร่วมออกบูธจัดแสดงรถจักรยานยนต์ครบทุก segment ภายใต้คอนเซปต์ของบูธ Yamaha The Path of Life Yamaha ได้นำทัพรถจักรยานยนต์ Yamaha มาร่วมออกบูธครบทุกรุ่น รวมถึงเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Yamaha MT-09 Y-AMT ซึ่งเป็นพระเอกในงานครั้งนี้ อยากจะบอกว่า Yamaha MT-09 Y-AMT นั้นหล่อและโดดเด่น สร้างยอดขายได้ถึง 612 คันเชียวละค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นยอดขายที่สวนกระแสเศรษฐกิจในตอนนี้จริงๆ นับว่าเป็นความสำเร็จของบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด ซึ่งได้เปิดตัว Yamaha MT-09 Y-AMT ในงาน และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มผู้ชื่นชอบรถบิ๊กไบค์ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจ อยากจะดูตัวเป็นๆของ Yamaha MT-09 Y-AMT คุณผู้ชมสามารถไปชมได้ที่โชว์รูม Yamaha Rider Club มีถึง 15 สาขาทั่วประเทศไทย หรือคุณผู้ชมสามารถหาข้อมูลได้จาก www.yamaha-motor.co.th ได้ทางเว็บไซต์ของ Yamaha ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ ในช่วงแรกของรายการนี้เรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เรายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ เอาใจคอรถจักรยานยนต์ automatic ซึ่งเรามีถึง 2 โปรโมชั่นด้วยกัน กับโปรโมชั่นเด็ดตลอดเดือนกันยายน 2567 นั้น นั่นคือโปรโมชั่นของรถในรุ่น Grand Filano Hybrid เราจะมาเพิ่มความ grand ให้กับคุณผู้ชม เพียงคุณผู้ชมออกรถ Grand Filano Hybrid คุณผู้ชมจะรับทันที หมวกกันน็อกสุด grand Exclusive Limited Edition กระซิบนิดหนึ่งนะคะ หมวกกันน็อกสุด grand Exclusive Limited Edition นั้น มูลค่าถึง 1,000 บาทด้วยกัน ในครั้งนี้บริษัทไทย yamaha ยังจัดโปรสุด grand เสริมความปลอดภัย กับโปรโมชั่น Grand Exclusive สุดพิเศษ เมื่อคุณผู้ชมซื้อรถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano Hybrid ตลอดทั้งเดือนกันยายน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2567 นอกจากคุณผู้ชมจะรับหมวกกันน็อกสุด limited มูลค่ากว่า 1,000 บาทแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถเสริมความมั่นใจอีกระดับกับการรับประกันทั้งคัน 5 ปี หรือ 50,000 กิโล แต่คุณผู้ชมต้องนำรถมาใช้บริการการรับประกันที่ศูนย์บริการของ Yamaha Square เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้สิทธิ์การรับประกันทั้งคัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ตลอดการใช้งานที่การรับประกันนี้กำหนดไว้ และคุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของ Yamaha Grand Filano Hybrid ในราคากลางที่แนะนำเริ่มต้นที่ 3,700 บาท และรุ่น Grand Filano Hybrid ABS ในราคากลางที่แนะนำเริ่มต้นที่ 68,200 บาท ได้ที่หน้าร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ ไปกันกับโปรโมชั่นเด็ดที่ 2 กันเลยนะคะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะ โปรโค้งสุดท้ายของสาย fast สายนี้จัดว่าเด็ดรับฟรีทันที หมวกกันน็อก Fazzio Limited Edition มูลค่า 1,000 บาท เพียงคุณผู้ชมเป็นเจ้าของ Yamaha Fazzio Automatic สำหรับคน gen ใหม่ ซึ่งกำลังมีการจัดโปรสุดจึ้ง เมื่อคุณผู้ชมซื้อ Yamaha Fazzio ทุกรุ่น ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 2567 รับฟรีทันที หมวกกันน็อก Fazzio Limited Edition สุด fast มูลค่ากว่า 1,000 บาท และยังเสริมเติมความเก๋ไปกับ Yamaha Fazzio คู่ใจ พร้อมรับความมั่นใจ อุ่นใจ คุ้มค่าจากรถจักรยานยนต์ Yamaha ด้วยการรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโล กระซิบนิดหนึ่งนะคะ ความมั่นใจที่บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์มอบให้กับคุณผู้ชมนั้น มีเพียงแบรนด์ Yamaha เท่านั้น ที่จะทำให้คุณผู้ชมมั่นใจ อุ่นใจ และคุ้มค่าจริงๆ คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Yamaha Fazzio กับโปรสุดเด็ดตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567 นั้น พร้อมรับหมวกกันน็อกรุ่น Fazzio Limited Edition ในราคากลางที่เริ่มต้น 53,800 บาท เป็นเจ้าของกันได้แล้ว ที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ รีบกันหน่อยนะคะ โปรโมชั่นนี้สิ้นสุดในเดือนกันยายนเท่านั้น ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เรามีข่าวสารของ Yamaha Moto Challenge นำมาฝากคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ